เรื่องของ เอ่อ มีเรื่องของประธานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชนนะคะก็ออกมาแนะรัฐบาลชุดใหม่บอกว่าเลิกเถอะแนวคิดประชานิยมนะคะหันมาพัฒนาความสามารถของประชาชนนะคะให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ดีกว่านะคะน่าจะเป็นการแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนมากกว่านะคะโดยนายกสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะคะคุณมีชัยวีระไวยทยะนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชนนะคะก็บอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังมีปัญหาเหลื่อมล้ำอยู่มากนะคะถ้าดูจากนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆไม่น่าจะแก้ปัญหาของชาติได้ส่วนตัวมองว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศก็ควรที่จะเลิกนโยบายประชานิยมได้แล้วนะคะเพราะว่าไม่ส่งผลดีต่อประชาชนในระยะยาวควรจะเน้นการพัฒนาร่วมกับประชาชนให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความสามารถจะประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้นะคะแล้วก็เสนอให้มีมาตรการลดหย่อนภาษีให้ภาคเอกชนที่เข้ามาส่งเสริมการพัฒนาชุมชนด้วยก็จะถือว่าเป็นแนวทางการมีส่วนร่วมเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยอย่างยั่งยืนด้วยนะคะไปฟังเสียงคุณมีชัยกันหน่อยค่ะ
เลิกพูดได้แล้วว่าเราจะทำทุกอย่างให้แก่ประชาชน จะพูดได้ว่าเราปรารถนาจะช่วย ทุกอย่างแต่ขอร้อง ให้มีภาคเอกชนเข้ามาให้ความร่วมมือภาคประชาชนเข้ามาให้ความร่วมมือเพราะว่าประชาชนคือเจ้าของบ้านรัฐบาลคือผู้เช่าบ้านเท่านั้นต้องมาช่วยกันนะถ้ามาช่วยกันอย่างนั้นแล้วก็เน้นให้มีจิตสาธารณะเน้นให้มีการหักลดหย่อนภาษีเพื่อดึงให้ภาค เอกชน ธุรกิจเอกชนเนี่ยเข้ามา ช่วยในการพัฒนาถ้าเขาหักลดหย่อนภาษีได้เขาก็ช่วยได้อีกเยอะ
ค่ะคือล่าสุดเนี่ยสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะคะเขาก็ร่วมกับเชฟรอนประเทศไทยมีการจัดทำโครงการเชฟรอนพลังใจพลังคนเพื่อชุมชนเข้มแข็งนะคะก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้าสิบ หมู่บ้านก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาคนนะคะผลักดันตั้งแต่ระดับโรงเรียนแบบบูรณาการมีการจัดตั้งธนาคารชุมชนส่งเสริมการทำธุรกิจวิเคราะห์ความเสี่ยงให้สินเชื่อแล้วก็ส่งเสริมการออมด้วยนะคะเพื่อเป็นการขยายเมืองลดการเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะซึ่งเขาก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะจะไปจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ